Unicron is coming.
Transformers Rise of the Beasts แม้จะชุบชีวิตแฟรนไชส์ให้หัวใจผู้ชมพองโตใน Bumblebee
Thank you
So much.
for giving me my voice.
แต่แฟนๆหนังหุ่นยนต์แปลงร่าง ก็ยังแอบรู้สึกตังหงิดใจเล็กๆว่า เหมือนมันยังขาดอะไรไปสักอย่าง
Please, let this work.
อะไรที่หายไปคือฉากแอคชั่นวินาศสันตโรสไตล์เบเฮม ความสัมพันธ์ทั้งรักทั้งเกลียด ที่ต้องยอมรับว่าใครๆก็แอบคิดถึง
There is more to them than meets the eye.
คนที่เข้าใจข้อนั้นดี คือสตีเฟน เคเปิลจูเนียร์ผู้กำกับหนังมวยดิบมันอย่างครีดสองเข้ามาอัปเกรดทุกอย่างให้มีสไตล์ขึ้น ใครจะไปคิดว่าเราจะได้เห็น dynamic คิวบู๊ดุดัน เหมือนดูหุ่นยนต์ต่อยมวยในแฟรนไชส์นี้ได้ ทุกฉากถูกออกแบบวางเฟรมมาอย่างดี ไม่รุงตุงนางเหมือนของป๋าเบ ที่เอะอะอะไรก็ระเบิดเถิดเทิงแบบไร้เหตุผล
You've never faced anything like this.
โดยเฉพาะฉากไคลแม็กซ์ที่เราขอเคลมเลยว่า ดีที่สุดในบรรดาหนัง Transformers เราจะได้เห็นการร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว ระหว่างเหล่า Transformers กับมนุษย์ แบบที่เราไม่มีคำนิยามอะไร นอกจากเอาเรื่อง โคตรเท่โคตรอันตราย fan service แบบสุดๆ ไล่ระดับความพีคขึ้นเรื่อยๆ จนตอนจบสุดเซอร์ไพรส์ที่ทำเราว้าวจนต้องปรบมือให้ให้แบบว่าขอภาคต่อตอนนี้เลยได้ไหม เราไม่สปอยมาก แต่บอกเลยว่าแฟนๆ comics เตรียมกรี๊ดได้เลย สตีเวนยังทำให้ภาคนี้มีความ cinematic หรือมีความเป็นภาพยนตร์มากขึ้น ไม่เล่าเรื่องสเปะสปะ หรือออกทะเลไปไกลเหมือนแต่ก่อน ผสมผสานหลาย genre หนัง มีทั้ง feel หนังปล้นแรงทะลุนรก หนังเขย่าวขวัญ jump scare หนังอินเดียนาโจนส์ผจญภัยข้ามโลก และหนังซูเปอร์ฮีโร่ assemble เรียกว่าเป็นแพ็กเกจสุดคุ้ม ครบรสครบอารมณ์ในเรื่องเดียว
Maximals, Autobots, roll out!
เห็นคิวแอคชั่นมาระห่ำแบบนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะทิ้งหัวใจ ที่ทำให้เราหลงรักบัมเบิลบีไป เพราะเขายังใส่ใจเหล่าตัวละครมนุษย์ โดยเฉพาะตัวเอกอย่างโนอาที่มีปุ่มหลังน่าเห็นใจ มีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ไม่ตะโกนโหวกเวกโวยวายน่ารำคาญ ยิงมุกตลกหยาบโลน หรือโชว์แมนไร้สติเหมือนกับพระเอกเวอร์ชั่นที่แล้ว
Back up. Oh, I thought we were boys.
แอนโทนี รามอสใช้ skill การแสดงอย่างเต็มที่ บวกกับความ bro bro what's up man สไตล์บรุกลินก็ทำให้เราหลงรักเขาได้ไม่ยาก
You brought a human here?
I'm nobody. I ain't even seen nothing. I'm not even seeing anything right now.
อีกนักแสดงจากบรุกลินที่เราอยากให้หนังชูเธออีกหน่อย คือดอมินิกฟิชแบ็กแม้เธอจะใช้ดีกรีนักแสดงยอดรางวัลหมดหลอด แต่เสียดายบทไม่ค่อยส่งเธอเท่าไหร่
I'm never leaving Brooklyn again.
และที่อยากชมคือน้องดีนสกอตวาสเกสในบทคริสน้องชายของโนอาเด็กอะไรแก่แดดแก่ลมได้ขนาดนี้ บอกเลยว่าแย่งซีนพี่ชายแบบสุดๆ
One, two, three!
ฝั่งหุ่นเหล็กรถแปลงร่าง เราก็ขอมอบตำแหน่งตัวขโมยซีน ให้ตัวละครใหม่อย่างมิราจที่ให้เสียงโดยพีทเดวิดสันเขามีความกวนโอ้ยขี้เล่นเป็นธรรมชาติ แบบที่เราไม่ได้เห็นในตัวละครหุ่น Transformers มานาน เชื่อว่าจะเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน ต่อจาก Optimus Prime และ บัมเบิลบี อย่างแน่นอน งานซื้อฟิกเกอร์ต้องมา
Come on. Give me a little, give me a little, give me a little, give me a little tap. Give me a little tap. There you go. Now we're friends.
ความแตกต่างจากฉบับก่อนที่เรารู้สึกได้ คือ Rise of the Beasts พยายามทำให้ Transformers มีเลือดเนื้อและความรู้สึก สร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครได้ดี มีอารมณ์ขันแซมบ้างประปราย ไม่ใช่แค่หนังหุ่นยนต์ตีกันเท่ๆอีกต่อไป
Wow, that was corny when I said it out loud.
แต่ที่แฟนหนังต้องล้างตาใหม่คือ ซี จี ไอ เพราะทีมงานจ้างบริษัทใหม่ ไม่ใช่ ไอ แอล เอ็ม เหมือนแต่ก่อน เลยให้ความสมจริงคนละแบบกัน
Optimus, we must trust each other to protect the home we all share.
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือเผ่า Maximals กับการขึ้นจอเงินเป็นครั้งแรก ใครเป็นแฟนๆการ์ตูน Beast Wars เตรียมขุดของเล่นวัยเด็กขึ้นมาติ่งแตกได้เลย เราชอบมากๆ ที่หนังไม่ได้เอาพวกเขามาขายผ่านๆ แถมยังทำให้เราเข้าใจว่าพวกเขาสู้เพื่ออะไรจริงๆ แถมดีไซน์ก็เท่ไม่เบา บวกคะแนนเสริมให้กับเพลงฮิปฮอปยุค เก้าสิบ ที่บิวทำเราโยกหัวตามแทบทั้งเรื่อง ใครมันจะไปต้านทานอิทธิฤทธิ์ของ Wu-Tang Clan ได้ล่ะ
Yo, Noah, take the wheel.
แต่ที่พูดชมมาทั้งหมดไม่ได้แปลว่าหนังดีจนไร้ที่ตินะครับ ห่างไกลเลยด้วยซ้ำ หนังยังมีเนื้อเรื่องที่ขาดความสดใหม่ เป็นหนังผจญภัยแบบโอ s คูลดำเนินเรื่องไม่หวือหวามาก เป็นรสชาติที่เคยกินมาแล้วหลายร้อยเรื่องก่อนหน้า ตัวร้ายก็เป็นแบนไม่น่าจดจำ ฉากหลังเราก็แอบรู้สึกว่ายังไม่สมฐานะหนังทุน สองร้อย ล้านดอลเท่าไหร่ กลางเรื่องก็แอบแอบยืดยาวไปหน่อย จนแอบง่วงหาวกันบ้าง แต่ยังดีที่ผู้กำกับเล่าเก่ง จึงทำให้บทหนังธรรมดาธรรมดาดูเพลินได้ยันจบ ขอมอบฉายาเจ้าพ่อหนังภาคต่อ ให้กับสตีเวนเคเปิลจูเนียร์ไปเลย Rise of the Beasts ขึ้นแท่นหนัง Transformers ที่ดีที่สุดเทียบเคียงกับภาคแรก แก้บั๊กหนังฉบับป๋าเบ และนำเสนอรสชาติใหม่อย่างมีสไตล์ อาจไม่ใช่หนังที่ดีเลิศแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็น่าพอใจ เป็นประสบการณ์การดูหนังในโรงอันยอดเยี่ยม ถ้า Bumblebee เป็นหนังกอบกู้แฟรนไชส์ Rise of the Beasts ก็ทำให้เรารู้ว่าแฟรนไชส์นี้ยังพอมีน้ำมันอยู่ในถัง พร้อมขับเคลื่อนสู่อนาคตอันน่าตื่นเต้น
We're in the middle of an ongoing war.
If you keep your eyes open, life will show you everything you need to know.
We fighting this alone or we fighting it together?
Together.
Transformers Rise of the Beasts กำเนิดจักรกลอสูร วันนี้ในโรงภาพยนตร์ ห้ามพลาดบทสัมภาษณ์สุด Exclusive กับทีมนักแสดงนำของเรื่อง โปรดิวเซอร์อย่างโลเรนโซ ดีโบนาเวนทูราและผู้กำกับสตีเวน เคโปจูเนียร์เฉพาะที่จดอ Just Do It เท่านั้น ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคิดยังไงกับ Transformers Rise of the Beasts ถ้าคุณรัก Transformers ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์ Just และ It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย